จริงๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านในโอกาสนี้นะครับ
พ่อ
ซึ่ง ก็ด้วย พืชสะพานบุญครับหลวงพ่อท่านพระอาจารย์นะครับท่านพระครู
หยอด
โชติ
ให้พ่อเอกหยอดให้
ได้ไป
20 บาท
ถวายงานไปร่วมงานปิดทอง
<laughs>
ของเขาชะเมาเมื่อปีที่แล้วนะครับที่ระยองท่านก็ไปเห็น
น้องอุ๋งอิงอยากมาให้อาหารปลา วาย <laughs> วาย
ได้บอกว่ามาเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องชาวชลบุรีหน่อยนึงนะครับก็ด้วยความภูมิใจ
โอ้อุ๋งอิง
มา ครับต้อนรับคณะ ของคณะที่ใส่ชุด
ใหญ่กว่าอุ๋งอิงอีกป่ะ พ่อเอกคลิปเดียวคลิปเดียวพ่อเอก
ตั้งใจที่จะมาบริการ
ปลากินบ่
ไทยชุดกี่เท้านะครับให้เช่าด้วย
ถ้าหนูลงไปนี่ก็
เช่าไปถ่ายรูปโซฟี่
แม่หน่อยแห่งย่านน้ำ
เช่าไป ปิดทอง
มีปลาอย่างแน่นี่ เอามีปลานิ่นบ่แม่นปลานิ่น ปลายังอ่ะ
นะครับ
ไม่มันมีปลาที่หน้าตาคล้ายๆปลานิล
ขอต้อนรับทุกท่าน
แต่มันไม่ใช่ปลานิลมันคือปลา
ปลาตะเพียนรุ่นนก
ตะเพียน
พุทธศาสนานะครับสืบทอดมาเป็นเวลา
มันครับ
สาธุเด้ออย่าให้บาปเด้อแต่แซ่บอีหลี
100 ปี
สาธุเด้ออย่าให้ลาบาปเด้อมันเป็นเสียงในหัว ว้าย
ปี กว่าที่จะเป็นพุทธศาสนา
เทียบ
พ่อนนท์ถ้าเราทำเป็นคำใหญ่ๆมันจะกินได้ไหม
เรียบร้อยแล้วเอาอีกลงไปอ่ะ
อุ้งอิงถือกินเลยแล้วเนี่ย
ในการแสดงวิธีการทางด้านพุทธศาสนาเนี่ยมีหลายๆรูปแบบหลายๆอย่าง เนื่องจากพุทธศาสนาคนที่นับถือพุทธศาสนานั้น
ใครถ่ายรูปสวยถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ก่อนหน้านี้นับถือศาสนา
ไปทางนี้
นับถือศาสนาพราหมณ์นะครับเราจะเห็นว่า
ยืมโทรศัพท์เนี่ย
ถือเงี้ยบ้างเนาะว่าอีกเนาะ
อยากถ่ายคลิปบ่มีเงินเดือนเลย
เงี้ยบ้านไปบ้างเนาะขึ้นไปเนาะ
ว้ายอีหล่ะ
อาญะว่าละพอใจคนข้าง
พ่อนนท์นะอย่าให้มันใกล้ๆสิให้มันไกลๆ มันตีกัน
เออญาติเดีย มันได้ยินเขาว่าเหียแล้วมันเสด็จเพื่อน
โอ้
แต่ก็ไม่มีข้อเสียหายใดๆขอให้ทุกท่านมุ่งมั่น
มันตีกันมันหยาดกัน
แล้วก็
อุ้ยตาดิ
อย่างที่เราตั้งใจ
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
นะ
อยู่ด้านหน้านี้อาจจะมีให้ก็อยากให้ท่านมองเห็น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีกี่จุดนะครับ
อีหลาดึกไปไกลๆเด้อมันจิตีกัน
ครับขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับด้วยอกด้วยใจนะครับบุญกุศลในวันแรกนะครับ
ว้าวสาธุ
ที่สร้างขึ้นมาก็มีพี่น้อง
ได้จ้าได้เลยจ้า
แต่
เชิญเลยค่ะแม่จ๋าพ่อจ๋าหนูถ่ายให้
เปิดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมาเป็นประธาน
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ อ๋อ
ฝ่าย
เดี๋ยวพ่อถ่ายให้แม่เอง น่ารักจังเลยอ่ะ
พ่อเจ้าคณะภาค
เดี๋ยวพ่อถ่ายให้แม่เอง
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ทำไมไม่ถ่ายอ่ะโอ้ยกล้องกลัวดารา
ในการประกอบพิธี รวมถึงท่าน พระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะจังหวัดนะครับ
กล้องแม่ ถ่ายไม่ได้
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประกอบพิธีเมื่อเช้าราบรื่นรุ่ร่วงไปอย่างสง่างามนะครับมีพี่น้องนักบุญมากันอย่างเนืองแน่นนะครับตั้งแต่เช้าเข้ามากันไม่ขาดสายเลยนะครับมาร่วมปิดทองกันนะครับใน ต้องถือว่าเป็นการโชคดีของพี่น้องชาวปราจีนบุรี
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับ
ไปไป
พี่น้องชาวปราจีนบุรีมีวัดที่จะจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตนี่อยู่หลายๆวัดใกล้ๆกันนะครับ
พ่อนุนจ๋า
ผู้ประชาสัมพันธ์เอง เป็นมาจากจังหวัดระยองเนี่ยต้องบอกว่าปีนี้ระยองนี่อาภัพ ระยองนี่ต้องไปปิดทองฝังลูกนิมิตวัด
พ่อเอกปวดขา
ในรอบๆจังหวัดระยองมีน้อยวัดมากนะครับมีประมาณ2-3
เอาตรงนี้ก่อนสักรูปนึงเหนียว
วัด
ขอยืนตรงกลางนะจ๊ะ
เลยแหละจังหวัดระยองนี่ประมาณห่างไกลกันประมาณ
โอเคหนู
200 กิโล
ถอยหลังนิดนึง
จังหวัด
พอแล้ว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 โอเคตรงนี้
พี่น้องชาวปราจีนนี่
นิ่งๆไว้นะนิ่งๆไว้นะ
ไม่มีความเหมือนกับการสร้างบุญกุศลก็เหมือนกัน
เมนจ้ะ เมนเลย
นะครับวันนี้มีโอกาสแล้ว
เมน น้ำ ข้าวปลาแต่ว่าเพิ่นมีน้ำพุบำบัดน้ำอยู่นะ
วันนี้เรา
มันกับบำบัดน้ำอยู่แต่ว่ามันกับสระใหญ่เนาะจ้ะ
ยังไม่ได้ปิดทองเลย ไม่มีโอกาสได้ปิดทองก็รีบเลยครับวัดรุ่นนี้ท่านอาจจะยุ่ง งานพวกนี้อาจจะหนาแน่นหรือว่า
อยากเล่นบิงโก
ที่ไม่มีเวลามาปิดทอง มีโอกาสขอ
หวายอยู่น้ำเจ้าของมาถามหาน้ำโมเตะ
ปิดทองให้เรียบร้อย
อุ๊ยหนู
เวลาอีกเรามีโอกาส
กระตุย
เราก็มาปิดอีกครั้งก็ได้ ขอต้อนรับครับ
Baby shark baby shark baby shark <laughs> โหมันยืนรอเรียกลูกค้าเลยอ่ะ
แต่ว่าเสียงอีสานส้มตำเราจะ
อุ้ยตัวนั้นเหมือนของพี่หมอนเลยแต่มันตายแล้วตัวสีเทาน่ะ
เห็นอกเห็นใจมาสู้งานนี้
เหมือนไอริน เหมือนเอลิ
แต่ก็มี
คุงเลย
ใจเรา
พี่หมอนเคยเลี้ยงกระต่ายสีนี้ด้วย
ดอกไม้ไม่สวยทุกช่อเลยนะครับ ไม่เป็นช่อ ไม่ความไม่เป็นช่อ
เอ้าพ่อ กระต่ายไม่ใช่เหรอคะ
กระต่าย
เพิ่นคือว่าป้อนหนูหน่อย
เออ
ป้อนหนูหน่อย ป้อนหนูหน่อย
แค่
โอ้ตัวกันดอก กระต่ายก็ว่าหนูแหม
ยิงระบายสีบ่ลูก
เห็นผู้สาวใส่สายเดียวเหรอส่วนลูกระบายสี เอาตัวนี้เหรอ ต้องยิงตกจักตัวนี่จ้านี่180ตัวโอ้
ระบายสีป่ะ ระบายสีไหม
อยากได้ตัวนี้
อยากระบาย
180ตัว180โอ้
อยากระบายสีพี่หมอนจอดก่อน
อยู่ไปรอด อากาศแห้งห้อย บึ้มเดียวได้ตัวใหญ่เลย จ้าจ้าจ้าเอาศิวดล เอาศิวดล ศิวดลแหม อุ๋งอิงพี่วัดตอนเป็นเงาะ พี่วัดตอนเป็นบักเงาะ <laughs> โอ้อันนี้แม่หน่อยถนัดนะนี่ เชิญค่ะ แม่หน่อยถนัดนะนี่หนังกระติกนี่ พ่อนนท์รอดมาได้ไงวันรถแห่ไม่โดนหนังกระติกแม่หน่อย พ่อนนท์คือรอดมาได้
เอา
อุ๋งอิงบอกว่าหลาปวดหัวซื้อ
เออแม่นคันบ่ได้ลาบ่ปวดหัวนะ
พี่หมอนอะไรที่ถือก้อนมูอ่ะ ก็ปิดเกม
พี่หมอนบ่ได้ไป
เออก็ปิดเกมได้ยินเสียงกูเดียวเลย
พี่หมอนไปไหนพี่หมอนอิงไปไหน
ยิงบ่เป็นนะ
ยิงบ่เป็นต้องแม่หน่อยแม่หน่อยจังสิเก่ง
ไปหานั่งอยู่หมอง
ที่มันบ่มีเพลงไง
นั่งลายสีคุณ แม่น
เราใช้ดอกไม้จริงๆนะครับกราบพระเราจุดธูปเทียนเพื่อระลึก นะครับมีความหมาย
ค่ะ
ก็มีความหมายนะครับ
อู้ตลาดแบบยิ่งใหญ่มากเลยจ้ะ
แม่นมีทุกอย่างเลย
มาเที่ยวกันหลายๆเด้อจ้าพ่อแม่แม่จ้าอู้ชุดเด็กน้อยเบบี
อลิสเนาะ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเวลาเราก็
อลิสใหญ่ไก่โอ้ดีทางไหนมีอยู่
กันเป็นเรื่องๆเพราะว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พอ
อุ้ยมีหอดแบบทัก
เราไม่กล้าที่จะไปเอาเรื่องอื่น
แล้วเรากินข้าวมาแล้วโชคดีเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้นำเรื่องของต้นอ้อยมาเล่าให้ฟังมาแล้วนะครับ
เห็นผู้หญิงงามๆบ่ได้เลยพ่อนนท์เนี่ยบ่ได้เลย
ที่
อันนี้อร่อยมากเลยนะแม่
จริงเหรอ เอาละกินนะ
ไม่เอาหนูอิ่มแล้ว
แหม
หนูอยากให้คนอื่นกิน
อ้วนเราเห็นไหม แม่อุตส่าห์หลบ
โอ้ พี่หมอนกับอันน้ำหนักขึ้นด้วยนี่
แม่เลย70
แต่ว่าก็โอเคอยู่ กระเป๋า กระเป๋าน้อย กระเป๋าไพ่โก